ตัวดีได้มาแล้วบ่ปู่แนวโชคแนวลาภสิมาให้ลูกให้หลานน่ะ
แม่นผู้ได้ตัวเลขมาแล้ว
โอ้
เอาซื้อรถ
โอ้ยซื้อรถ
คักๆแมันบ่ปูถือคักๆแม่นบ่งวดนี่บัด
มันตัวใดปูก็ออกจากปากปูก็แล้วลูกหลานจะหูจัก
ตัวนี้
ของหาหลุดปู
โอ้โอ้อยู่คักบ่บาดนี้อยู่คักบ่
เอาเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขาหมูโดนแล้วจะวิ่งแล้ว
สอง ครับผมแต่ว่ามันสิเขียนเลขให้สามตัวแต่ว่า
เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับน้องเวียดมาแล้วครับ
ลอง
ไอ้น้องเบ็ดเขาว่าสองงวดติดเลยเด้อ
ครับมาดูหนึ่งสามห้าศูนย์เนาะ
ทักทายปูแต่แม่ปูมาแล้ว
โอ้มาแล้วบ่ปู่มาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้ยคือมาไว้แท้กราบได้ถามเพื่อเราก็อธิษฐานหน่อยเดียวหนึงปู่ก็มาฮอดแล้ว ปู่มาตั้งแต่โดนแล้วแม่นบ่นี่ครับ
แม่น
มาถามลูก
มาถ่าลูกหลานแต่โดน
ปูได้หยังมาแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แล้ว โอ้ยมื้อนี้เพิ่นหนวดยาวเลยครับปู่
น้องเบสเล่นอัน
ปาดหนวดคืองามแต่ปู
เนี่ยมันแล้ว
มีผู้สาวมารูปให้บ่ล่ะปู
บ่
เอาคือบ่มี
ไปเบิดแล้วล่ะ
ไปหมดแล้ว
แม่น
ไปเขาพรรษาไปจำพรรษาทางอื่นบ่ปู่
แม่น
โอ้
โอ้ตอนนี้เป็นนานาพรรษาเลยบ่มีผู้สาวมาเนาะปูเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ปู่มาลูกหลานอยากได้หยัง
โอ้ยก็อยากได้
ได้โชคได้ลาภน้ำปูแล้วสองงวดที่ผ่านมาปูก็ให้อยู่ลูกหลานก็ได้อยู่บ่ได้หลายดอกอยากมาขอโชคนะน้ำปูอีกก็สามตัวตรงๆนะนะ
ปู่เขี้ยวหมากบ่ปู่
ปู่บ่ได้เกี่ยว
อ๋อ
ปูบ่ได้เกี่ยว
โอ้ล่างเขี้ยวบ่ล่างน้อยเนาะ
อืม
ร่างน้อยอยากเกี่ยวหมากบ่เนาะเนาะร่างนี่เนาะโอ้ปูบ่เกี่ยวหมากปูย่านปูกัดปากว่าซั่น
เอาปู
ย่านปูก็ปากล่างตี
ปูบอกไม่สิคือเขียนให้บ่เนาะระหว่างเขียนให้แล้วกับบอกไม่นี่สิคือกันบ่เนาะปูบัด
อืม
แต่ว่าสำคัญอยู่เด้
อืม
ปู่
มาย่ามใดปูขาวมาย่ามใดถ้าแอบเขียนให้แล้วจังซี่มักจะออกนะครับ
อืมแม่น
ไปกองสลากงวดว่างหันภูมิทั้งอื่นเพิ่นไปหลายบ่ปู่
ก็ไปหลายอยู่ดอก
อืมแต่ว่าก็ยังสู้เขาได้อยู่เนาะปู่เนาะก็ยังให้ออกอยู่03 น่ะ
สู้ได้ตัวปู
คักอยู่ปูงวดก้อนหันปูกับสามสองงวดนี้ปูท่านได้ไปกองสลากมาไปเนาะ
ปู่มาแล้ว
ไปมาแล้วบ่ปู
แมน
ได้มาแล้วตัวสั่นข้าว่าสั่นนะตัวดีได้มาแล้วบ่ปูแนวโชคแนวลาภสิมาให้ลูกให้หลานน่ะ
แมนปู่ได้ตัวเลขมาแล้ว
ได้ตัวเลขมาแล้วติปู
เดี๋ยวเราเอากระดานให้ปู่แม่บาดนี่
อยากได้
ปู่สิเขียนตัวเก่าบ่เนาะให้บาดนี้มันปู่เดียวกันบ่เนาะบาด
โอ้ ยปูให้ตาสองตัวปูสิให้สามตัวจักงวดบ่เนาะปูเนาะ
เอาสามตัวตรงๆให้ลูกให้หลานเลยนะติ
ได้แต่ที่ปูสามตัวแหม่ปูเป็นตาได้บ่
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วว่าซั่น
ได้อยู่แล้วว่าซั่น
อ๋อพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับ ปู่ขาวประเทศลาวมาแล้ว ปูปูเหาะมาหรือขี่เครื่องบินมาเนาะเที่ยวนี้เนาะ
ปู่มาเอา
เหาะเอาว่าซั่นเอา
ห่วยคือลูกตื่นหนวดไปเนาะปู่
หนวดยาว
ปู
หนวดยาวๆอยู่เว้ยว่ามันโกนหนวดแล้วเขาพรรษาบ่โกนต้น
รูปหนวดโชว์ผู้สาวเด้ปูก็ได้
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปูเด้อลูกหลาน ไปเห็นนงเด้
ห่วยแม่นหยังเนาะบาดนี้ปูไอ้คือจังลูก
บาดนี้ปู่
ให้ปูเขียนแล้วปูสิบอกดอก
ห่วยคือคืออันนั่นแท้เนาะบาดนี้คือหยังเนาะคืออันอ่าลูกเอ็น
อืมมันหยังเนาะ
เลขแปดติปู
บาดนี้
แม่เลขแปด
โอ้เลขแปด
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าบ่
แม่นแท้ๆบ่ปูตัวนี้
อืมให้คือกัน
เอามันมันๆเด้อปูเด้อ
แปดศูนย์ห้ากับศูนย์แปดบ่ปู
แมน
เอามันมันๆเด้อปูเด้อคันบ่แม่นอย่ามาตัวลูกตัวหลานเด้อเฮ็ดให้ทุกข์ตื่มบ่เป็นท่าที่เสียชื่อเสียงปูเด้อ
อืม
แม่นคักบ่ปู
แมนคัก
อืมศูนย์
แม่น
โอ้บัดล่างแอบเขียนให้คือบ่คือกันเนาะปู่บัดนี้อันใดเนาะแม่นแท้บัดนี้
อย่าเฮ็ดให้ลูกหลานทุกข์ตื่มเด้อปู
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ทุกข์มาบ่แห้งแล้ว
คนละอย่างเนาะบัดนี้
ให้ศูนย์แปด
สอง
แอบ
สองตัวก็เขียนหน่อยเถอะเนาะปูเนาะเอาแม่นแท้บ่ปูแม่นแท้บ่
ลูกหลานว่ามันลูกโบลิ่งบ่แม่นแต่ปูคือคือลูกโบลิ่งแต่ปู
เอาปูลงคาถาไว้แล้วบัดนี้
ไปจับให้เนียนๆเด้อ
สามงามลงไว้แล้ว
โอ้
เอา
เอาซื้อรถ
โอ้ยซื้อรถว่าซั่น
คักๆแม่นบ่ปู่ถือคักๆแม่นบ่งวดนี้บัด
มันตัวใดปูเว้าออกจากปากปูก็แล้วลูกหลานจะฮู้จัก
ตัวนี้
ตัวใดตัวนี้มันตัวใดล่ะปู
แปดศูนย์ห้า
โอ้แปดศูนย์ห้าบ่ปู
โอ้ชัดเจน
แล้วแล้วสองตัวเนี่ยปูน้อยๆลูกหลานบ่เห็น
ศูนย์แปด
โอ้ศูนย์แปดเนาะเออได้ยินจากปากปูสิก็ดีใจดอก
กูไปได้อบ้านี้
อย่าฟ้าวไปปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไว้มาไว้แต่ปู
ให้ลูกหลานถามไปก่อนกันติ
งวดของหันงวดของหันปูมั่นใจ350นะครับก็ออกงวดนี้ปูมั่นใจ805บ่ปู
แมน
โอ้ยเหยียบไว้คักๆให้ในเปียง ปูสองงวดต้องหันปูเทิงเถือบเทิงเหยียบเทิงเป่าที่ปูมันก็อยู่คิงนิ่งเลยปู
เออแม่น
เต้นสองขาหลุดปู
โอ้โอ้
เออ
อยู่คักบ่บาดนี้อยู่คักบ่
เอาอาวุธเสียไปพร้อมปู
เอาอาวุธเสียบดิ
โอ้
โอ้ยกคิงนิ่งระบาดนี้
สิไปใส่บาท
เหยียบไว้ให้อยู่เด้อปูเด้อย่างไปเหยียบอยู่กองสลากไว้พร้อมเด้อเหยียบอยู่ตัวนี้บ่อยู่เด้อคันบ่บ่ไปเหยียบอยู่กองสลากไว้นำ
ฮอดมือให้ปูไปเหยียบไว้เด้อ
กูสิไปเหยียบไว้ดอก
เอออย่าให้ผู้อื่นไปเหยียบก่อนเด้อปูซ่าบ่ได้ดิ
อืมให้ลูกให้หลานได้ถือสามตัวตรงๆมึงดู
คันสิปล่อยให้ลูกให้หลานเหลก็เฝ้าไปเหยียบไว้อย่าให้ผู้อื่นไปเหยียบก่อน
ปูสิอันอันนี่บ่ปูสิสารน้ำบ่สิเคี่ยวหมากบ่
บ่
โอ้
บ่อยากเห็นแน่ตัวนี้ปูเห็นมาแล้วตัวนี้
ปูเฝ้าติ โอ้ปูเฝ้า
ไปแล้ว
อืมปูบ่ได้มาโดน
ปูคือสิเฝ้าเนาะเหาะเบิดเดียวก็ฮอดประเทศลาวแล้วแหม
เอาไม้กันเท่าปูนั่นน่ะลืมเลยเด้อนั่นอยู่ฝากอยู่น้ำยาสมอนนั่นน่ะ
บ่แม่นหลีตัวปูลืมไม่กันเท่า
เออสุเทียก็คือเห็นยางไปจับไปลูบไปค้ำอืมเอายางไปจับเอาไม้กันเท่าไปน้ำเด้อปูสิลืมเด้อนั่นเด้อ
ปูไปเอาไม้กันเท่าเด้อปูโอ้ลูกหลานบ่เว้าบ่บอกปู
โอ้จุดหลังความเนาะปูเนาะ
โอ้ปูคือเจ็บหลังแห้งซะน้อยเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ปูเฒ่าหลังความพุ่นน่ะไม้กันเท่าปูงามคือหยังเด้อ
โอ้
โอ้ปูจับดีๆเด้อปู
อืมไม้กันเท่าปูอืมพุ่นน่ะลูกค้ำไม้กันเท่าเอากลับเมืองลาวนำเด้อปูเด้อ
งามบ่ปู
กูกลับเด้อกูเดี๋ยวไม้กันเข้ากลับน้ำ
โอ้ปูเดี๋ยวไม่กันเท่ากับน้ำ
กูไปเด้อแบบนี้
เอามนต์ปูมนต์
เอานิมนต์ท่านแล้วปูบัดนี้มายามลูกยามหลานมาให้ตัวดับตัวดีเรา
อย่าลืมเหยียบไปถาลูกหลานเด้อปูเด้อปล่อยไปแล้วไปเลยบ่ได้ดิมันบ่ออกให้ดิ
โอ้ปูเหยียบไปคักอยู่ดอกงวดนี้
เหยียบไว้คักๆไปเหยียบกองสลากไว้พร้อมป้าไปเหยียบก้อนหมูรด
เนาะไปแล้วปูบัดนี้
นี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม 2565 ค่ะ ปู่ขาวลงร่างน้องเบสเขียนให้805 08 นะคะ แอดกระจับแยงให้คือเก่าเนาะค่ะ 800585 นะคะ แห้งหน่อยก็เก่าค่ะ เพราะว่า 8008 นะคะเพิ่นเขียนเนาะค่ะเพิ่นเขียนให้สองตัว08 แต่ว่าสามตัวเพิ่นเขียน 805 แอดก็แยกแยะออกมาก็ได้ 80 เนาะค่ะ 8008 นั่นก็กลับไปอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางปู่ขาวลงประทับร่างน้องเบสเขียนให้นะคะ เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะ แอดใช้จริงนะคะ แอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะ แล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ